ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชัน มีบุคลากรทั้งสิ้น 17 คน มีนักเรียนทั้งหมด 158 คน โดยแบ่งเป็นระดับปฐมวัย 40 คน ระดับประถมศึกษา 77 คน และระดับมัธยมศึกษา 41 คน ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา การเดินทางมาโรงเรียน โรงเรียนได้จัดครูเวรประจำวัน ทำหน้าที่รับนักเรียนหน้าโรงเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางมาโรงเรียน การจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการตรวจสอบซ่อมแซม และปรับปรุงอาคารสถานที่ และบริเวณโดยรอบ ให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียน ด้านการให้บริการและดูแลโภชนาการด้านสุขภาพ โรงเรียนได้จัดสรรงบประมาณอาหารกลางวัน โดยมีคณะครูดูแลรับผิดชอบ โครงการอาหารกลางวัน ดำเนินการจัดซื้อและจัดรายการอาหารกลางวัน จัดจ้างแม่ครัว เพื่อทำอาหารกลางวันให้สำหรับนักเรียน โดยมีคณะครูคอยตรวจรายการอาหาร เป็นไปตามหลักโภชนาการ เพื่อประโยชน์แก่นักเรียนและโรงเรียนต่อไป การป้องกันภัยธรรมชาติ โรงเรียนตรวจสอบอาคารและบริเวณโดยรอบ ให้มีความแข็งแรงทนทานเมื่อเกิดพายุและฝนฟ้าคะนอง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่โรงเรียนและเป็นอันตรายแก่ผู้เรียน การป้องกันภัยยาเสพติด และการพกอาวุธมาโรงเรียน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว และให้ความรู้เบื้องต้นแก่นักเรียน เพื่อให้ตระหนักถึงโทษของภัยยาเสพติด และมีคณะครูคอยสอดส่อง ดูแลนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ให้ห่างไกลจากยาเสพติด นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การสำรวจนักเรียนในเขตบริการเข้าเรียน เด็กตกหล่นหลุดจากระบบ เด็กออกกลางคัน การดำเนินโครงการตามน้องกลับมาเรียน การดำเนินการเยี่ยมนักเรียน การดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดการศึกษาให้นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ การส่งเสริมให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาส ได้รับโอกาสการศึกษา ทั้งนี้บางกิจกรรมอยู่ในขั้นของการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน หลักสูตรการศึกษาประถมวัย มีการปรับปรุง ให้หลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช 2560 บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่นเป็นปัจจุบัน นำหลักสูตรสถานศึกษาไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา วัดและประเมินผลในการใช้หลักสูตร เพื่อนำผลไปใช้ในการปรับปรุงในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการปรับปรุงให้หลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปรับปรุง ปีพุทธศักราช 2561 เป็นปัจจุบัน และการจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระ ครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ครบทุกคน วัดและประเมินผลในการใช้หลักสูตร เพื่อนำประโยชน์ในการปรับปรุงการเรียนการสอน ด้านการจัดการเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ด้วย DLTV การจัดการเรียนรู้เพื่อการอ่านออกเขียนได้ การจัดการเรียนรู้เพื่อคิดเลขเป็น การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การพัฒนาการการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ มีการจัดการทำแผนเรียนรู้ มีสื่อ มีเครื่องมือวัด และการประเมินผลการเรียนรู้ เอกสารงานธุรการประจำชั้น การเตรียมความพร้อมด้านการวัดและประเมินผล การนำผล RT NT และ ONET มาประเมินผลคุณภาพของผู้เรียนอื่น ๆ ให้ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านคณะนิเทศ ติดตามการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ